ดวงชะตาวันที่ 7 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่การทำงานหนัก และความอดทนในอดีตของคุณ จะได้รับการตอบแทนและเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้อื่น ในฐานะผู้ที่เกิดวันเสาร์ ซึ่งมีดาวเสาร์ 7 เป็นดาวประจำตัว คุณจึงมีพื้นฐานนิสัยเป็นคนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบสูง อดทน และแข็งแกร่ง ในวันนี้ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ จะถูกเน้นย้ำความสำคัญจากการโคจรเข้าใกล้ดาวจันทร์ทำให้คุณสมบัติเด่นในเรื่องของความอดทน และความรับผิดชอบของคุณปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้น และเมื่อผนวกกับพลังงานมงคลอันท่วมท้นจากดาวพฤหัสบดี นั่นหมายความว่า ความภาคเพียรพยายามที่คุณได้สั่งสมมาอย่างยาวนานกำลังจะส่งผลเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ การงาน ความอดทนและความละเอียดรอบคอบของคุณจะได้รับการยอมรับในที่สุด โครงการระยะยาวที่คุณทุ่มเททำมานาน อาจสำเร็จลุล่วงด้วยดีในวันนี้ หรือคุณอาจได้รับการเสนอชื่อให้รับตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากความขยันหมั่นเพียรของคุณล้วนๆ ความสามารถในการรับมือกับงานที่ยากและมีความกดดันสูงด้วยความสุขุมเยือกเย็น คือทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุดของคุณในวันนี้ การเงิน ความมั่นคงทางการเงินคือหัวใจสำคัญของวันนี้ ผลประโยชน์ทางการเงินไม่ได้มาในรูปแบบโชคลาภแบบฟลุกๆ แต่มาจากการลงทุนระยะยาวที่เริ่มให้ผลตอบแทน ธุรกิจที่ค่อยๆ เติบโตอย่างมั่นคง หรือการได้รับการปรับขึ้นเงินเดือนครั้งสำคัญ นี่คือวันที่เหมาะกับการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้น รางวัลในวันนี้มีไว้สำหรับผู้ที่วิ่งมาราธอน ไม่ใช่นักวิ่งระยะสั้น ความรัก คุณให้คุณค่ากับความมั่นคงและคำมั่นสัญญาในความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด มีโอกาสได้พบเจอกับบุคคลที่มีวุฒิภาวะสูง มีความน่าเชื่อถือ และกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังเช่นเดียวกับคุณ สำหรับคนมีคู่ การโคจรของดาวจันทร์และดาวเสาร์ทำให้วันนี้เป็นวันที่ทรงพลังอย่างยิ่งในการตอกย้ำคำมั่นสัญญา และร่วมกันวางรากฐานเพื่ออนาคตที่มั่นคง เป็นวันที่เหมาะกับการพูดคุยเรื่องสำคัญอย่างการซื้อบ้าน การวางแผนการเงิน หรือการดูแลบุพการี มากกว่าการมองหาความสนุกสนานชั่วคราว สุขภาพ ดาวเสาร์ควบคุมระบบกระดูก ฟัน ผิวหนัง และโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรัง ควรใส่ใจเป็นพิเศษกับอาการปวดข้อ ปวดหลัง หรือโรคเก่าที่อาจกำเริบขึ้นมาได้ พลังงานของวันนี้อาจทำให้คุณรู้สึกหนักอึ้ง หรือแบกภาระไว้มากจนส่งผลต่อร่างกายได้ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและไม่กดดันตัวเองมากเกินไป อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความท้าทายหลักของคุณมาจากแนวโน้มตามธรรมชาติที่จะมองโลกในแง่ร้ายหรือวิตกกังวล แม้จะอยู่ท่ามกลางโอกาสและข่าวดีมากมาย คุณก็อาจยังคงมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่อาจผิดพลาดได้ การที่ดาวจันทร์โคจรมาใกล้ดาวประจำตัวของคุณ อาจกระตุ้นความรู้สึกเหงา หรือภาระทางอารมณ์จากอดีตให้ชัดเจนขึ้นมาได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านจิตใจ ฝึกฝนการขอบคุณอย่างมีสติในทุกๆวัน ลองเขียนรายการสิ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างน้อย 3-5 ข้อก่อนนอน การทำเช่นนี้จะช่วยปรับมุมมองของคุณให้มองเห็นด้านบวกของชีวิตมากขึ้น ด้านการงาน เมื่อประสบความสำเร็จ จงอนุญาตให้ตัวเองได้เฉลิมฉลองและภาคภูมิใจกับมันอย่างเต็มที่ อย่าเพิ่งรีบกังวลกับความท้าทายถัดไปในทันที การให้รางวัลตัวเองจะช่วยเติมพลังใจให้คุณได้มาก ด้านความรัก เปิดใจและแบ่งปันความกังวลหรือภาระที่คุณแบกรับไว้กับคนรัก การได้รับกำลังใจและการสนับสนุนจากเขาหรือเธอ จะช่วยให้ภาระนั้นเบาลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว